สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตบรรยากาศการติดตั้งหลังคาแครี่บอยนะคะ ตัวนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นรถฟอร์ดสี่ประตูนะคะ ติดตั้งหลังคาแครี่บอยรุ่น City Boy แปดสี่ศูนย์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นทรงสูง ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งหลังคาแครี่บอยสอบถามได้นะคะ หลังคามีหลายรุ่นหลายแบบหลายราคาเลย หลังการติดตั้งทางร้านมีรับประกันงานด้วยนะคะ มีใบให้ลูกค้าไปแจ้งต่อเติมที่ขนส่งด้วย
ได้ครับเดี๋ยวเอาเอารถมาเอารถมาปุ๊บผมก็เอาเอารถเนี่ยครับครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วให้ผมรอใช่ไหม ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ เขากำลังติดฟิล์มอยู่ ใช่อ่ะ ไม่รู้ว่ามันติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วต้องเช็คอ่ะ ยัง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 แสงมันสะท้อน เช็คเช็คเช็คแสงมันสะท้อน แสงมันสะท้อนไงถ้ามันมีอะไรรู้
ลูกค้าท่านใดเข้ามาแล้วสนใจอยากติดตั้งหลังคาแครี่บอยสอบถามได้นะคะ หลังคามีหลายรุ่นหลายแบบหลายราคาเลย ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ วันติดตั้งใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ลูกค้ารอรับรถได้เลย ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาติดตั้งที่ร้านทางร้านมีบริการส่งขนส่งนะคะ แล้วก็มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วย ลูกค้าสะดวกแบบไหนลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะ แหลกแอร์กระจกสไลด์พัดลมทางร้านมีครบนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มภายหลังได้เลย
โอ้โหไม่ดีเลยคือ ไอ้คืนขึ้นมาเนาะ
คันนี้จะเพิ่มเป็นแหลกวางของด้านบนนะคะ ตัวนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นรถฟอร์ดสี่ประตูนะคะ ติดตั้งหลังคาแครี่บอยรุ่น City Boy แปดสี่ศูนย์ ตัวนี้จะเป็นหลังคาทรงสูงนะคะ ภายในจะสูงเมตรสามสิบนะคะ หลังคาจะมีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามก่อนได้เลย ภายในจะมีไฟในเก๋งให้ด้วยนะคะ หลังการติดตั้งทางร้านมีรับประกันงานด้วยนะคะ น้ำรั่วไฟไม่ติดกุญแจไม่ล็อกลูกค้ากลับเข้ามาได้เลยไม่มีค่าใช้จ่าย ตัวนี้จะมีไฟเบรกด้วยนะคะ
มึงแกกว้างไงของกว้างอ่ะมึงแกจะของกว้างไปเลย
หลังคาทุกรุ่นจะล็อกได้นะคะ จะมีกุญแจให้สำหรับทุกรุ่นเลย หลังการติดตั้งทางร้านมีใบให้ลูกค้าไปแจ้งต่อเติมที่ขนส่งด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นรถไททันสี่ประตู สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าติดเป็นหลังคาทรงเสมอรุ่นซีรีส์ห้า ตัวนี้ที่ช่างกำลังยกเป็นหลังคารุ่นซีรีส์ห้าทรงเสมอนะคะ คันนี้จะติดตั้งบนรถไททันสี่ประตู สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่มแหลกวางของด้านบนด้วย
ไปดีกัน
การสั่งจองจะเป็นการโอนผ่านบัญชีร้านโดยตรงนะคะ หลังลูกค้าสั่งจองแล้วทางร้านจะมีบิลสั่งซื้อให้นะคะ ส่วนเรื่องสีทางร้านส่งอู่รถยนต์โดยตรงนะคะ ที่ตัวรถลูกค้าจะมีรหัสสีอยู่ ตัวนี้จะเป็นหลังคารุ่นซีรีส์ห้าทรงเสมอนะคะ ติดตั้งหลังคา บนรถไททันสี่ประตู
ที่ไหน ข้างในในรถนี่วะ เอาเอามือที่ทางแล้วมันเห็น
การติดตั้งจะใช้เป็น C-clamp lock นะคะ ไม่เจาะตัวรถ แอร์เบาะกระจกสไลด์ทางร้านมีขายนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มภายหลังได้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งหลังคาแครี่บอยฝากร้านพวงเจริญการช่างไว้ด้วยนะคะ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันเลย มีรับประกันหลังการขายทุกหลังเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากมาดูหน้าร้าน ร้านเราอยู่แถวแมคโครรังสิตนะคะ พหลโยธินหนึ่งหนึ่งสาม ฝากร้านพวงเจริญการช่างไว้ด้วยนะคะ